สวัสดีครับ อยู่กับ Mobile Legends ครับ อยู่กับเซิร์ฟทดสอบนะครับ patch หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหก นะครับ patch หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหก ในเซิร์ฟทดสอบมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างนะครับ ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟแท้นะครับ ก็มีฮิวดาครับ พลังแห่งเมกะลิตนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ฮิวดาครับ เท่อยู่ครับ เป็นฮีโร่ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็บทบาทนักสู้นักแท้งนะครับเขาเป็นรับบทสองตำแหน่งเลย แล้วก็ควบคุมปะทะนะครับ พลังป้องกันสูงมากครับ แล้วก็พลังโจมตีเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้พี่ไม่มีดาบซื้อครับ แล้วก็มาพร้อมกับ skin เลยครับ พลังแห่งชนเผ่าครับ เท่มากครับตอนเปิดตัวเนี่ย แล้วดูแบบอลังมากครับ ผู้หญิงมีกล้าม หรือว่าผู้หญิงมีไข่ เรามาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งใน patch นี้นะครับ patch นี้มี skin เข้ามาใหม่หลาย skin เลยครับ แล้วพี่เชื่อว่าหลายคนต้องชอบแน่ครับ เพราะว่าพี่เห็นแล้วพี่ก็ชอบนะครับ ก็มี skin ฮิวดานะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาพร้อมกับฮีโร่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ พี่เห็น skin ของมอสคาร์ฟนะครับ ซึ่งก็หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละ แต่เดี๋ยวเราจะกดเปิดตัวให้ดูนะครับสำหรับมอสคาร์ฟนะครับ นี่ครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ นี่ครับดูการเปิดตัวของ skin มอสคาร์ฟนะครับ ผู้บัญชาอ่าผู้บัญชาการอะไรวะ ผู้บัญชาการเนตเนตอสรพิษเนตแหมหายล่อเรือไปตัวหนึ่งก็ได้ด้วยนะครับอ่าผู้บัญชาการเนตรอสรพิษนะครับ ไหนว่าเนตรมันมีดวงตามันเป็นรูปงูหรือไง <laughs> พี่ก็ช่างสงสัยนะ นี่ครับ บอกได้เลยว่าเท่มากครับสำหรับมอสคราฟครับ เป็น skin แสงดาวของเดือนหน้านะครับ เติมแน่นอน จัดแน่นอนครับสำหรับ skin มอสคราฟครับ ความเท่ของเขานะครับ สุดยอดอะ่ะ แล้วก็มี skin อีก skin หนึ่งที่พี่เห็นนะครับ ก็คือไลลานะครับ แต่ว่าไลลาเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าการแข่งขันออฟไลน์อะไรโกบี้โกบี้อะไรพี่ก็ไม่รู้จักอะ่ะ เออบอกแล้วครับภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงครับไลไลลาบูสอะไรบูสเปเตอร์บูสเปซมั้งนี่ครับ ได้จากกิจกรรมการแข่งขันออฟไลน์โกบี้อะไรเขาก็ไม่รู้ เป็นปืนเพนบอลมา <laughs> เหมือนปืนเพนบอลยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็เท่ดีนะครับ ก็อย่างว่าครับ แต่ว่ามันก็ถ้าพูดถึงในความคิดพี่มันสู้ชุดเจ้าสาวกับ Bunny Girl ไม่ได้เลยครับ แต่ว่าก็นะ เป็น skin กิจกรรมพิเศษ พี่ว่าหลายคนก็คงอยากได้แหละของพิเศษของ special นะครับ ที่เหลือก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับอ่าพวก skin ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ที่มีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็เป็นไอเทมนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าดูที่เกียร์ก่อน เกียร์เอออันนี้ก่อนเลยครับข้อความลัดครับเราสามารถใส่เข้าไปได้ครับเนี่ยอย่างระวังพงหญ้านะครับศัตรูไม่อยู่ในเลน ป้องกันพื้นที่เลนบนนะครับขอกำลังเสริม อย่าเพิ่งบวกฟาร์มก่อน เนี่ยระวังป่า ป้องกันตัว damage ระวังลอบโจมตีอย่าเพิ่งยอมแพ้ชัยชนะต้องเป็นของเราเปิดเสียงพูด อ่า ตามฉันมาแยกทาง ตามฉันมาแล้วแยกทางทำไมป้องกันแนวหลังเนี่ยโอ้มีเยอะเลยครับนี่เขามีให้เลือกครับเนี่ยจริงๆเขาน่าจะมีให้ใส่เองนะ อืมอย่างไอ้สัตว์เนี่ยเออ เออใส่เสียงนักคอมไม่ได้ไอ้สัตว์ <laughs> ใส่เสียงพี่วาไปก็ได้เออน่าสงสารเขานะอะไรอย่างงี้ <laughs> ลาโลกเออใส่มันน่าจะใส่เองได้นะ <laughs> พี่จะได้ไว้พิมพ์ในเกมเวลาแบบเออหรืออ่ะสวัสดีครับเออเวลาน้องๆทักทายพี่ก็อ่ะสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ไงเออนะเขาน่าจะให้ใส่เองด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปยับยับก่อนเออเปิดให้ใส่ข้อความเองได้ไหมเออจะให้เลือกทำไมใส่เองกันไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจัดครับเดี๋ยวจัดเดี๋ยวบอกให้ เดี๋ยวไปแย่ๆให้ครับแล้วก็มีไอเทมที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับรู้สึกจะมีสามอันนะครับกดเข้าไปที่เกียร์ก่อนนะครับแล้วก็เลือกที่ไอเทมนะครับไอเทมชิ้นแรกที่เข้ามาใหม่ที่พี่เห็นนะครับก็คือคทาภัยพิบัตินะครับคทาภัยพิบัติเนี่ยเหมาะกับสายเวทมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า สายเวทเนี่ยพี่คิดว่าสายเวทน่าใช้เลยแหละเพราะว่าบวกพลังเวทหกสิบนะครับแล้วก็บวกการต้านทานเวทห้าสิบนะครับแล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แถมด้วยเขาเขียนว่าเมื่อ skill สร้างความเสียหายนะครับจะลดป้องกันเวทมนต์ของเป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะยี่สิบไม่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดอ่าพลังป้องกันเวทของเป้าหมาย ยี่สิบห้า เป็นระยะเวลา ห้า นะครับ คือการโจมตี skill แถมยังลดก็เหมือน โอ้ลด ยี่สิบห้า กับทะลุนะมันก็แตกต่างกันนะอันเก่า ที่มันเป็นโจมตีทะลุอย่างตัวนี้ครับก็เป็นทะลุใช่ไหมแต่อันนี้คือโจมตีแล้วลดป้องกัน ลดป้องกัน ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ไอเทมโจมตีก็มีเพิ่มขึ้นมาใหม่เหมือนกันครับเป็นขวานดูดเลือดครับซึ่งพี่ว่าแน่นอนครับอันนี้เป็นอันฮิตในอันต่อไปแน่นอนครับผมว่าเหมือนขวานอันนี้มาแทนที่ของนักล่าโจมตีนะครับเพราะว่าบวกเนี่ย พลังโจมตีกายภาพเจ็ดสิบนะครับอาจจะน้อยกว่านักล่าโจมตีก็จริงแต่ว่าเอาไปใช้คู่กับนักล่าโจมตีได้เลยครับเพราะว่าการโจมตีกายภาพเจ็ดสิบแล้วก็ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถมด้วยนะครับความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยเมื่อ skill สร้างความเสียหายจะฟื้นฟู เอช พี ของค่าความเสียหายทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเมื่อเราใช้ skill เนี่ย skill จะดูดเลือดครับแต่ว่าตีธรรมดาไม่ดูดเลือดนะแต่เวลาใช้ skill ใส่เป้าหมายนะดูดเลือดพี่ว่าเหมาะกับฮายาบุสะแถมว่า cooldown เยอะยังหากคูอ่าแล้วฮายาบุสะ patch เนี้ย บอกได้เลยว่าเก่งขึ้นเยอะครับ เข้าไป ulti แล้วถอยหลังออกมาได้ แล้วคิดดูว่า cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในฮายาบุสะเข้าไป ulti รัวๆ แถมดูดเลือดกลับมาอีกต่างหากอ่ะ โอ้สุดยอดครับ ในไอเทมชิ้นใหม่ที่น่าจับตามองมากครับว่าคนใช้เยอะแน่นอนครับ แล้วก็ไอเทมสายป้องกันก็มีเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นเข็มขัดสายฟ้านะครับ บวกพลังเวท ยี่สิบห้า เอช พี แปดร้อย มานา สี่ร้อย แล้วก็เกาะ สี่ร้อย ไอเกาะ สี่สิบ โอ้เกาะ สี่ร้อย นี่แม่งเป็นยอดมนุษย์แน่เลย เออ ก็สายฟ้าอัศนีนะครับ หลังจากใช้ skill นะครับ basic การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายทางกายภาพแท้จริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โอ้ โอ้ เอาจริงนะ มองข้ามเรื่องพลังเวทไปเลย ไอ้ยี่สิบห้าเนี่ย เพราะว่ามันบวกเลือดตั้ง สี่ร้อย บวกมานาสี่ร้อย เอาจริงพวกสายแท้งหลายๆตัวก็ใช้ได้ครับ อย่างไทเกียวก็ใช้ได้ครับ ไอ้พลังเวทยี่สิบห้าเนี่ยไม่ต้องสนใจเลย เพราะหนึ่งอย่างคือพอหลังจากใช้ skill อย่างอย่างเช่นกรณีไทเกียวที่ใช้แล้วงัดขึ้นมาอย่างเงี้ย สามารถตี slow ได้อีกอ่ะ เออ ตีแล้ว slow ได้อีกอ่ะ แล้ว slow เป้าหมายเนี่ยเขาเขียนว่าและจะลดความเร็วแก่เป้าหมายศัตรูรอบรอบ รอบรอบๆเป้าหมาย หนึ่งจุดห้า วินาทีครับ skill นี้จะปล่อยทุก สาม วินาที โอ้ พระเจ้า น่า น่าเล่นมากเลยครับสำหรับสายแท้งที่ใช้ skill บ่อยๆ อย่างเช่นไมโนทอร์ครับ เวลาไมโนทอร์อ่าหวด หวด หวด หวดขวาน ไอหวดอ่าหวดขอไออาวุธเขาน่ะเรียกไม่ถูกเลยอ่าหวด หวดไปเนี่ย หวดค้อนเข้าไปเนี่ย ตีเสร็จรอบหน้านี่โจมตี slow อีกอะ แล้วก็มีบวกเลือดด้วยแหละ เรื่องเรื่องบวกเลือดบวกเกราะด้วยอะ ไอ้ยะ ไอเทมใหม่มาแต่ละอันนี่แม่งโหดร้ายว่ะ ก็ไอเทมน่าจะมีเข้าเท่านี้นะครับคร่าวๆนะครับฮีโร่ก็มีเท่านี้นะครับ จริงๆก็อยากจะอ่าน patch ให้ดูเหมือนกันนะ หรือว่าค่อยไปอ่านทีเดียวครับ เดี๋ยวค่อยไปอ่านดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยไปอ่าน <laughs> ไม่ได้อีก เดี๋ยวแม่งตามมาฆ่าพี่กันอีก ประวัติอ๋อไม่อ่านครับ ประวัติ skill อินดาช่างมันครับ ข้ามไปก่อนฮีโร่ฟรีประจำสัปดาห์ข้ามไปครับ ปรับเปลี่ยนฮีโร่เอาละครับ มีการโดน nerf กันอีกหรือเปล่าครับ จอห์นสันนะครับ เลบิททัชดาวแก้ไขการควบคุม แก้ไขเอฟเฟกต์เชื่อมต่อ เอฟเฟกต์เชื่อมต่อคืออะไรวะ ก็อดนะครับ แก้ไข ระยะทาง skill Mystic ไม่ถึง ศูนย์จุดแปด แก้ไขระยะทางของ skill Mystic Touch ที่ไม่ถึง ศูนย์จุดแปด อ๋อ เซเบอร์ถล่มเรียงสาม ความเสียหายพื้นฐานจาก สองร้อย อ่าเซเบอร์โดน nerf ยูฮู <laughs> กูจะดีใจทำไมวะเนี่ย เซเบอร์โดน nerf ครับ พลังโจมตีจาก สองร้อยยี่สิบ เหลือ สองร้อย ครับ สูงสุด สามร้อย เนี่ย เหลือ สองร้อยหกสิบ ก็โดน nerf ไปพอควรเหมือนกันครับ ขอบเขต skill เนี่ย จาก หกจุดห้า เปลี่ยนเป็นจุดอ่า หกจุดสอง นะครับ แก้ไขแสดงผลตามมุมอะไรวะ ผลของมุมกล้อง ชิบหายแล้ว เซเบอร์โดน nerf อยู่ครับ โดน nerf ทั้งความแรงและระยะโจมตีด้วยครับ ดาบบินครับของเซเบอร์ก็โดน nerf ครับจาก หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ เองครับ โดน nerf ไปอีก ยี่สิบห้า ครับ การลดทอนความเสียหายนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปด นะครับ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ดาบบิน ลดความแรงแต่เพิ่มอะไรเสียความเสียหายเพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การปรับปรุงสนามต่อสู้เกียร์ต่อสู้อันนี้ก็น่าจะเห็นกันแล้วครับ เมื่อสมาชิกถูกฮีโร่ศัตรูฆ่า คุณก็จะได้รับช่วยฆ่าฮะเมื่อสมาชิกที่คุณรักษาฆ่าฮีโร่ศัตรูอ๋อ ของเอสเตดครับ คือเอสเตดฮิวอ่ะเอสเตดฮิวแล้วเพื่อนฆ่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเอสเตดมันไม่ค่อยได้ตัวยิงใช่ป่ะ ก็ก็ปรับปรุงนิดนึงครับ ปรับปรุงการแสดงผลของชื่อย่อทีม อ๋อ ปรับปรุงการฟื้นฟูของ monster ตอนนี้ monster กลับสู่ตำแหน่งเดิมเลือดจะไม่เต็มทันที อะไรวะ อะไรวะ อ๋ออ๋อ creep ป่าครับ creep ป่าน่าจะเป็น creep ป่านะครับ เวลากลับตำแหน่งเดิม เวลาเดินกลับตำแหน่งเลือดจะไม่เติมทันที หน้าต่างฮีโร่ถูก หน้าต่างของฮีโร่ถูกโหมด เพิ่มเวลาเตรียมตัว สิบห้า นาทีถอยหลังจาก สามสิบ นาทีเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า นาที ร้านค้าสนามต่อสู้ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนเกียร์แนะนำได้อิชะปรับปรุงเมื่อ เอ ไอ เล่นแทนเมื่อผู้เล่นออกจากเกม เอ ไอ จะเข้ากับเมือง โอเคครับ skill สนามต่อสู้ อ่อนแอ เปลี่ยนชื่อเป็นคำสาปนะครับ เวลา cooldown เก้าสิบ เปลี่ยนเป็น หกสิบ เอฟเฟกต์ลดความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอ่อนแอน่าใช้มากขึ้นเลย แล้ว cooldown ไวด้วยครับ จาก เก้าสิบ เหลือ หกสิบ อ่ะ แล้วกดทีนี่ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ชะล้างนะครับ ไอเทมที่เปลี่ยนครับ เอฟเฟกต์เปลี่ยนเป็นเมื่อใช้จะรักษาเอฟเฟกต์ด้านลบทุกชนิด อยู่ในภาวะต้านทานการควบคุม หนึ่ง วินาที และเพิ่มความเร็ว เวลา เพิ่มความเร็ว สามสิบ อ่า นี่เขาปรับกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ ก็คือ เป็นช้าล้างหนึ่งวินาที คือกดและช้าล้างเนี่ย อยู่ในสภา อ่า อยู่ในสถานะต้านทานการควบคุม หนึ่งวินาทีครับ แล้วก็เพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้มันไม่เพิ่มที่มันโดนตัดไปครับ เมื่อก่อนมันเพิ่มสองวิใช่ป่ะ ตอนนี้เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวิก็เหมือนกับ ออกตัวนิดนิดนึงอ่ะ อย่างน้อยๆก็ได้ออกตัวครับ แต่ว่า cooldown เพิ่มจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ก็ จะบอกว่าเหมือนปรับให้เพิ่มขึ้นหรือโดน nerf ก็ไม่รู้ว่ะ อืม แล้วก็เพิ่มเกียร์นะครับ นี่ขวานขวานเกียรติชังที่พี่ให้ดูไปครับ แล้วก็ของใน item เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วครับ น้ำยาพลังงานพันห้ามันคืออะไรวะ น้ำยาเพิ่มพลัง เมื่อเราหวังว่าคุณจะซื้อเกียร์ครบแล้ว คุณสามารถใช้สิ่งอื่นต่ออ่าสิ่งอื่นเพื่อ ความสามารถได้อีก น้ำยาพลังงานพันห้า ติดตัวเฉพาะเพิ่มพลัง เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สามสิบ แต้ม ดูดเลือด อ่ากายภาพ ห้าเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ และระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ในเวลาเดียวกันสามารถใช้น้ำยาได้เพียงชนิดเดียวเท่านั้นอ๋อมีน้ำยาเพิ่มมาอีกครับ น้ำยาเพิ่มพลังครับ เพิ่มพลังโจมตีเวท สามสิบ แต้ม ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ และระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ในเวลาเดียวกันสามารถใช้น้ำยาได้เพียงชนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ อันที่สาม น้ำยาหินนะครับ เมื่อซื้อจะถูกใช้อัตโนมัติ เพิ่มขีดจำกัด เอช พี ห้าร้อย แต้ม บล็อกการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะครับ ปรับปรุงระบบ มอนเตอร์มุมกล้องคลิปอะไรวะ สตรีมเมอร์ผู้เล่นได้ส่ง ผู้เล่นที่ส่งเครื่องบิน เรือยอชต์และรถจะได้รับกรอบอวตารแฟนคลับ เยส กรอบอวตารแฟนคลับต้องส่งเครื่องบินเรือยอชต์และรถจะได้รับ กูไปส่งรถก่อนแล้วเว้ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวใครลงแข่งส่งให้เพื่อนดีกว่า เดี๋ยวรอเพื่อนคนไหนน้องๆคนไหนลงแข่งเดี๋ยวส่งให้มันจะเอากรอบ <laughs> เออ อยากได้กรอบ ผู้เล่นจะเข้าไปดู stream ครั้งแรกจะปรากฏข้อความชี้แนะ ผู้เล่น ไอ เอส โอ สามารถใช้โปรแกรมสตรีมเมอร์สนับสนุน อ่าได้แล้วเนี่ย ไอ เอส โอ ครับ โหมดกำหนดเองดับปิก เพิ่มฟังก์ชันหยุดการแข่งขันชั่วคราวสำหรับผู้ตัดสิน เฮียเป็นผู้ตัดสินหยุดการชั่วคราวได้ พวกมึงโดนกูแน่ ในหน้าต่างจัดการทีมนะครับ เมื่อหัวหน้าแตะค้างที่อวตารสมาชิก สามารถตรวจสอบข้อมูลผู้เล่นดังกล่าวได้ เมื่อสมาชิกทีมอยู่ต่างทีมจะมีข้อความต่างๆเกี่ยวกับ ที่ปรากฏขึ้น ปรับปรุงการดูอันดับต่างๆ ปรับปรุง display ฮีโร่ในการต่อสู้ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยขี้เกียจอ่านแล้ว ก็มีแก้ไขบั๊กนะครับ แก้ไขสัญลักษณ์ skin ในร้านที่ผิดพลาด แก้ไขบั๊กเมื่อปรากฏผู้เล่นอวตารแต่เหล็กแต่ใหญ่อะไรไม่รู้แก้ไขบั๊ก ไอ เอส โอ สามารถควบคุมให้ฝึกเพื่อนได้ พอแล้ว <laughs> ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ